สวัสดีครับผม โค้ชบูครับชำนาญแพรขุนทดครับ ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับท่านประธานสโมสร ที่นี่คือ มีความรู้สึกดีครับที่ท่านให้เกียรติเราให้โอกาสเรามาร่วมงาน นะครับก็ยินดีครับที่จะได้ร่วมงานกับทาง UTTFC แล้วก็ ท่านผู้บริหารที่ให้เกียรติ มาร่วมงานครับ เป้าหมายในการทำทีมก็ได้รับมอบหมายจาก ท่านประธานสโมสร ขอให้อยู่ top four นะครับในเลข2นี้ ก็อาจจะเป็นการเตรียมทีมระยะยาวก้าวสู่ฤดูกาลหน้าด้วย หากมันสามารถไปแชมเปี้ยนลีกได้นั่นคือโบนัสของทีมครับ ดีมากครับ ส่วนมากเป็นลูกศิษย์เก่าๆเราก็รู้จักกันมานานนะครับนักฟุตบอล ในทีมบรรยากาศดีมากนะครับมีความสุขซ้อมกันสนุกมีการทำงานร่วมกันที่เป็นการทำงานร่วมกันที่ดีระหว่างผู้เล่นกับเรา นะครับทุกวันน้องๆมีความสนุก เราก็โอเคครับ เราเตรียมทีมกันมาประมาณน่าจะอาทิตย์กว่า2อาทิตย์นี่ครับช่วงนี้ น้องๆมีความกระหายมั่นใจนะครับในแมตช์แรกเพราะว่า ทางบอร์ดบริหารขอ ให้เรา ลืมเลขแรกไป ขอให้เลข2เนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ผลงานดีสุดเพราะงั้นแมตช์แรกเป็นแมตช์ที่ทุกคนมีความมุ่งมั่นกระหายอยากจะเล่นกัน ทุกคนครับผม ฝากพี่น้องนะครับ ทุกท่านของ UTTFC นะครับให้เข้ามาให้กำลังใจน้องๆเยอะๆนะครับเพราะว่าน้องๆจะทำงานให้หนักเพื่อเรียกศรัทธากลับมาคืนให้ได้เพราะงั้นคำว่าอดีตแชมป์เก่า ที่เราเคยมีมา 2-3 สมัย น้องๆจะทวงกลับมาให้ได้ครับ ไม่ช้าก็เร็วนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ